พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 สาธุเจ้าค่ะ ความรู้เป็นมนุษย์เห็นสิ่งเป็นมา อันมีเกิดประเสริฐไว้ให้ได้รู้ คำสอนอยู่ให้รู้ในใจของเรา มันสดชื่นที่วิญญาณด้านแต่เก่า ดูเหมือนเงาเอาความรู้มาคู่กัน สติมีความดีอยู่ให้รู้ไว้ คำสอนให้ได้ระลึกเป็นปึกแผ่น เหมือนดินแดนแผ่นดินใจในของเรา เป็นผืนเดียวอันกว้างไกลในอารมณ์ ความโศกตรมเอาลงวางทางโลกนี้ เราหยิบใช้ก็เป็นสุขเป็นทุกข์มี รู้อย่างนี้ก็เอาวางทางเดียวกัน เป็นอารมณ์ที่มันเกิดประเสริฐไว้ พระทำให้ได้รู้จักทางความเห็น ใจเรารู้ ใจเราเย็นก็เห็นพร้อม ใจเราน้อม ถ่อมใจดีให้ดีขึ้น รู้ก็ชัด เราก็ตัดเอาสัตว์ออก อารมณ์นอกอารมณ์ในใช้ศีลเคลียร์ ให้สะอาดปราศจากโลกมลทิน ล้างให้สิ้นถิ่นเราอยู่รู้สบาย พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ